ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบนเวนชิดค่ะ
มุกเฟรนชิดนะคะ
วันนี้ถูกจับใส่เสื้อบอลนะฮะเป็นสาวๆสองคนวันนี้รู้ไหมว่าจะมาทำอะไร
รู้ค่ะ
ต้องเกี่ยวกับฟุตบอลแหละ
อะไร
อะไรนะ
ต้องเกี่ยวกับฟุตบอลแหละ
เกี่ยวกับฟุตบอลถูกต้องนะฮะปกติเนี่ยเป็นคนดูบอลกันไหม
ดูบ้าง
อืม
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย
ไม่ได้ดูเลยค่ะ มันดึกอ่ะ
อ่ บอลมันดึกนะปกติดูบอลต่างประเทศบอลไทยหรือว่าอะไรครับ
ต่างประเทศ
ใช่ต่างประเทศแต่ถ้า
เชียร์ทีมอะไรเชียร์ทีมอะไร
<laughs> Chelsea
Chelsea มุกเชียร์ทีมอะไรครับ
รู้แหละเชียร์ตามใคร
<laughs>
ไม่ได้เชียร์
ไม่เชียร์นะ
แต่ว่าโดนปลูกฝังให้ดูบอลมาตั้งแต่เด็ก
ต้องมีสักทีมแหละนะ
ๆ ไม่ได้ไม่เก้าเลย ก็ไม่เท่าไหร่แบบตอนมหาลัยใช่ป่ะซื้อมอไซค์ก็มอไซค์ลาย
อ่ะ อืม
Liverpool
อ๋อ Liverpool ก็ได้แชมป์ด้วยนี่ปีที่แล้วเนี่ย
ปีนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึง
โอเคแล้วรู้หรือเปล่าว่าเสื้อที่ตัวเองใส่อยู่อะคือเสื้อทีมอะไร
อืม
บุรีรัมย์
อันนี้คืออะไรวะ เมืองทอง
อ๋อเป็นทีมจากประเทศอะไรครับ
ใช่ไทยค่ะ
อ๋อแล้วรู้จักฉายาของทีมฟุตบอลบ้างไหมครับ
รู้บ้าง
รู้บ้าง
บ้างแบบบ้างเลยอะ
อืม
<laughs> ไม่รู้เยอะ
รู้แต่ทีมดังๆหมาย
อ๋อทีมดังๆนะ
ถึงทีมใหญ่
เช่น ManU นี่อะไรนะ
ๆปีศาจแดง
อ่
ปีศาจแดง
อ่า
านึกว่าจะหมาถือซ่อง
ปีศาจแดง
อ๋อปีศาจแดง
แชมป์พรีเมียร์ลีกเยอะที่สุด
อย่างเป็ดเนี่ยเป็ดนี่คือทีมอะไร
ฮะ
เป็ด
เป็ดเหรอ
MK หรือเปล่า
MK หรือเปล่า
เป็ด MK
วันนี้เราจะมาให้เล่นเกมทายโลโก้ทีมฟุตบอลจากฉายา
โห
อืมเราจะมีโลโก้ของทีมฟุตบอลมาให้ นี่ตามในรูปนี้เลยกติกาคือเราจะพูดชื่อฉายาของทีมทีมนั้นพอพูดชื่อฉายาปุ๊บเราต้องรีบกดกิ่งเพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ตอบ แล้วพอกดกิ่งปุ๊บเราจะมีเวลาแค่5วินาทีในการตอบหยิบ iPad ขึ้นมาแล้วก็ชี้ให้ดูว่าเลือกโลโก้ไหนถ้าเกิดอีกคนนึงตอบผิดอีกคนนึงจะมีสิทธิ์ตอบถ้าเกิดยังตอบผิดอีกก็จะกลับไปที่อีกคนนึง
อืม
ผิดอีกก็จะกลับไปที่อีกคนหนึ่งและถ้าเกิดไม่มีใครถูกรอบที่สองก็จะถือว่าไม่มีใครได้คะแนนข้อนั้น
ฉะนั้นก่อนกดกิ่ง ต้องให้แน่ใจว่าเรารู้ข้อนั้นจริงๆแล้วค่อยกดนะฮะ
แต่ถ้ากดช้าก็อาจจะไม่ได้คะแนนและผู้แพ้จะถูกลงโทษด้วย อืม
ลงโทษอะไรอ่ะ
ไม่บอกบอกไม่ได้ว่าลงโทษอะไร
ขนลุก
อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ชี้ตอนเราตอบนะจะวางไว้ตรงนี้นะครับ
โอเค
พร้อมนะครับ ข้อที่หนึ่ง
มา
เสือเหลือง
เอาฮะรีบครับรีบครับรีบครับ
เสือเหลือง
มั่นใจแล้วกดได้เลย
เสือเหลืองเสือเหลือง
เสือเหลืองอะไรวะ
ชื่ออะไรดีดูที่มีเสือไหมมีเสือไหม
มัน
โอ้แย่งกันตอบมากเลยครับตอนนี้
มันไม่เห็น
เลยครับเลยครับเอาแล้วน้องเบนจับเวลาครับ
หนึ่ง
น้องเบนชี้
เชียงใหม่ FC
เป็นคำตอบสุดท้าย
เออ ไม่รู้
ชี้ชี้ดิชี้ดิ
ไม่รู้ว่าเชียงใหม่ FC ใช่ไหมเนี่ย
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
อันเนี้ย
มุกมีสิทธิ์ตอบครับ
มุกสี่ต่อครับอ่ะมุก
เฮียเสือเหลือง
หนึ่ง จับเวลาอยู่นะ
อะไรวะ
เอ อเอออันนี้
อันไหน
เชื่อ
ชี้กล้องดูครับชี้กล้องดู
อ่า
อะไรไม่รู้
เป็นคำตอบสุดท้าย เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
โอ๊ยมาแล้วมาแล้ว
มันคุ้นน่ะมันคุ้นอันนี้คือทีมอะไรอ่ะ
แต่ไม่ได้ตอบนั้น
อ่ะ ชื่อเต็มคือชื่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
อ๋อดอร์ทมุนด์
บอกความรู้สึกนะครับทำไมถึงเลือกตัวนี้
เป็น
เพราะว่าโลโก้อันอื่นอ่ะมัน ดูโลโก้ที่เป็นสีเหลืองก่อนอันอื่นสีเหลืองแต่มันไม่ใช่เสือ เออก็เหลืออันนี้
อ่า
แล้วน้องเบนล่ะครับ
ไม่ตอนแรกก็คิดอันนี้แหละแต่ว่าไม่รู้จักทีมนี้ก็เลยไม่รู้ตอบอะไรก็เลยไปตอบที่มันเป็นเสือความใกล้เคียงมันน่าจะสูงกว่า
มันเหลืองตรงไหนนะ
ไม่มันแต่มันเป็นเสือไง
อ๋
อ๋อเสือ
เออความใกล้เคียงมันน่าจะแบบน่าจะพอความเป็นไปได้
อ
เสือเชียงใหม่
เสือเชียงใหม่ปะ
โอเคข้อต่อมานะครับเรือใบสีฟ้า
นี่ แมนซิตี้อันนี้
ไหนไหน
มั่นใจ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เออ
มา
อ่ะ เครื่องเริ่มร้อนนะครับข้อต่อมาข้อที่สามนะครับ ราชันชุดขาว เอาแย่งกันตอบเลยครับตอนนี้โอ้โหแย่ง
ต้องดูไหนอะ
ราชาชุดขาวเหรอ
กันแล้ว เอ้ยน้องเบนกดแล้ว
เออน่าจะ
กูไม่รู้อะไรเลยอะ
อันเนี้ย
อันไหนอันไหน
เรียวมาดริดปะแล้วเอ้ยไม่ จำชื่อไม่ได้แต่ว่าข้อเนี้ยตัวเนี้ย
อ่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเย
อะไรอะเอซีมิลานเหรอหรือว่าอินเตอร์
้
คืออะไร
ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ
เอออ๋อ
เออ
เป็นทีม ยักษ์ใหญ่จากสเปน
เอาเชี่ยกูโชว์โง่ละ
ทีมนี้นี่เป็นทีมที่รวมซูเปอร์สตาร์อยู่เลย
อ่า
รู้เลยว่าใครจะแพ้เนี่ย
ไม่แน่หรอกอย่าเพิ่งยังไม่ถึงครึ่งทาง
ข้อต่อมา มังกรโล่เงิน อ้าว จับเวลาแล้วนะจับเวลานะ
มังกรโล่เงินเหรออยู่ไหนวะมังกรอยู่ไหนอะ
สี่ ห้าหมดเวลา
ชี้ครับ
จริงเหรอไอ้เหี้ย หมดเวลา
หมดเวลาแล้วครับผิดแล้วครับ
น้อง
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะน้องเบนมีสิทธิ์ตอบ
เออกดไปงั้นแหละ
ตัวอันเนี้ยไม่รู้อะ เมืองทองยูไนเต็ดเหรอ
เป็นคำตอบสุดท้าย
เออไม่รู้มันเป็นรูปมังกรเปล่าวะ
ถือเป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่นะครับ
ต่อไปคุณมุกครับคุณมุก
คืออะไรวะมังกรโล่เงิน
ชี้ต้องชี้แล้วต้องชี้แล้ว
สี่ ห้า
ไม่รู้อ่ะ
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับมาน้องเบนครับ
น้องเบนครับ
ตอบ โพลิเทโล
ไหนดูรูปหน่อย
ต้องอยู่
ตำรวจ
อันนี้ก็ได้
สโมสรตำรวจเหรอ
อันเนี้ย
คำตอบสุดท้ายเป็นคำตอบที่
เออ เออ
ถูกต้องนะครับ
เหี้ย น่าจะมั่วไปเนาะ
ชนาธิปสรงกระสินธ์เคยอยู่ทีมนี้ ตอนเด็กๆ
อืม รู้จักชนาธิปไหม
จาก
ใครอ่ะ
เจแฟไม่พูดละ
อ้าว
อันนี้เรื่องกอสิบนี้ต้องยกให้เขา
ทำไมอ่ะ
ข้อต่อมา ไก่เดือยทอง จับเวลา
รู้แล้วรู้แล้วอันนี้รู้
อันเนี้ย
จับเวลาครับจับ
อันเนี้ย
แล้วรู้แล้ว
เวลาครับ ชี้
สามสี่
อันเนี้ย
ซูมนี้ซูม ซูม เป็นคำตอบสุดท้าย
สุดท้าย
เป็นคำตอบที่
มั้ง
ผิดนะครับ
ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้
อ๋อเหรอ
ไปไหน
มันข้อนี้ข้อนี้
สเปอร์เหรอ
คำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้าย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อ่า
อธิบายอะไรก็มันเป็นรูปไก่อ่ะแล้วคือเราเคยถามเพื่อนว่าแบบทำไมมันต้องสีทองแต่เราไม่เข้าใจ
ฉายาไก่เดือยทองเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดือยทองมันอยู่ตรงไหน
ใช่มันสีน้ำเงินนี่หว่าเดือยทองเหมือนวะ
เออว่ะ
แต่หาที่มุกตอบมากมันสโมสรแล้วนะเมืองนนท์
เมืองนนท์
มันเป็นไก่เหรอ
เฮ้ยก็
เออมันไก่
มันคือ
นี่
ทองด้วยว่ะ
ไก่
มันก็คือไก่แล้วมันสีทองด้วย
สีทองด้วย
เอามาหลอกเอามาหลอกข้อต่อมา เอานะค้างคาวไฟ
เออใช่
เออ
ซูมซูม
น่า
สุโขทัยสุโขทัย
น่าจะใช่ หาไม่เจอไหมเนี่ย
สุโขทัย FC เป็นคำตอบสุดท้าย
เออ
ถูกต้องนะครับเย้
ไม่ต้องมีกูก็ได้นะเกมนี้
ไม่หรอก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 
อ่ะมาข้อต่อไปเลย ตราหมี
ตราเหรอ
กดก็ได้
กดเบามาก
คืออะไรวะ
มันไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าทีมอะไรแต่มันมีหมีอ่ะไม่รู้จักอ่ะแต่มันมีหมีอ่ะ
มันมีหมีเหรอ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เนี่ย แล้วข้อจะหลอกก็คือหลอกนะอันนี้ก็ทำให้ไม่มั่นใจ
แอตเลติโกมาดริด ชื่อทีมแอตเลติโกมาดริดข้อต่อมา
อ่ะ
เชื่อว่าทุกคนรู้ ปืนใหญ่
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
จับเวลาหนึ่ง
Arsenal Arsenal
สอง เป็นคำตอบสุดท้าย
ไหน
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เย้
มุกไล่มา2-6
อธิบายหน่อยครับอธิบายหน่อยครับ
อันนี้รู้อยู่แล้ว
ทีมนี้เป็นไง อธิบายทีมนี้หน่อยครับ
ทีมนี้เหรอคะก็ ไม่อยากก็ฟอร์มก็ปล่อยเขาไปก่อน
ปืนใหญ่ Arsenal นะครับเป็นทีมจากอังกฤษข้อต่อมาจงอางพยอง เอาครับจับเวลาครับหนึ่ง
อันนี้ปะ
อันไหน
ลูกงูอ่ะ
รูปงู
ขอนแก่น ขอนแก่นอะไรอ่ะขอนแก่นยูไนเต็ด
คำตอบสุดท้าย
สุดท้าย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับนี่ มาแล้วได้มาแล้ว
ทำไมถึงคิดว่าเป็นอันนี้ครับ
ก็มันเป็นรูปก็ขอนแก่นเขามีหมู่บ้านจงอางปะ แล้วก็เป็นรูปจงอางอ่ะ
อืม
อันเนี้ย
อืม
<coughs> โอ้ยเสียง
ขอนแก่นอะไรดังครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะณเดชน์เหรอณเดชน์ไงณเดชน์ดังดังสุดแล้วขอนแก่น
อ๋อณเดชน์คนเดียวเหรอมีอีกปะ
พี่เวีย
อ่า
แล้วก็เป็นพี่ติ
อืม
อ๋อมีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายเหรอ
<laughs> ของเด่นขอนแก่นคือผู้ชายนั่นเอง
โอ้โห เข้าสู่ครึ่งทางแล้วนะครับ ข้อต่อมาสิงโตน้ำเงิน
Chelsea
อันไหนอันไหนโลโก้ไหน
เชลซี Chelsea
ทำไมไม่ใส่เสื้อเชลซีมาวันเนี้ย
ถ้าข้อนี้ตอบไม่ได้นะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับน้องเบนได้คะแนนไป
ทำไมไม่ใส่เสื้อเชลซี
ดูมั่นใจมากเลยอะทำไมมั่นใจอะข้อเนี้ย
มั่นใจมั่นใจ
เพราะว่า
ตามมาตลอด
ตามทีมฟุตบอล
ตามผู้ชาย ตามผู้ชายไปชอบฟุตบอล
อ่ะ
ฟอร์มเป็นไงครับฟอร์มเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะดีเมื่อคืนก็ยิ้มค่ะ
ยิ้มอะไรว่าเสมอข้อต่อมา เอาละมุกต้องสู้แล้วครับคะแนนเริ่มห่างอีกแล้ว เจ้าบุญทุ่ม
เจ้าบุญทุ่ม คุ้นมาก
ไม่มั่นใจเลยอะแต่
ใครจะเป็นคนตอบใครจะเป็นคนตอบก่อน
ลองไหมครับลอง ลองไหมครับ
มันคุ้นน่ะ
อ่ะ
กดก็ได้
น้องเบนตอบแล้วครับ
กด <laughs> ตอบบุรีรัมย์
ไหนโลโก้ไหนโลโก้ไหน
แล้วก็ล่าง
ไม่คิดว่าเป็นของต่างประเทศหรอ
ไม่รู้อ่ะ
บุรีรัมย์ เป็นคำตอบที่ผิดนะครับไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับมุกมีสิทธิ์ตอบครับ
อ๋อ เจ้าบุญทุ่ม
อะไรวะ อันนั้น
อันไหน
ยูเวนตุส
ไออันนี้ก็คิด
ยูเวนตุส
เหรอ
เป็นคำตอบที่
มันคุ้นน่ะ
ผิดครับไม่ใช่ครับ
โอ้ย
อ่า
อะไรวะ
น้องเบนต้องตอบแล้วครับ
ต้องตอบได้เหรอ
เอ๊ะช้อยมัน
เจ้าบุญทุ่ม ไม่รู้อ่ะ
ต้องเลือกแล้วครับต้องเลือกแล้วหมดจะหมดเวลาแล้ว
อ่ะกดเลือก
อันไหนอันไหน
เลือกอันนี้หรือเปล่าวะ อันนี้ก็ได้ไม่รู้
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ไอ้เหี้ยถูก
อ่ะ
Barcelona
Barcelona ฉายาเจ้าบุญทุ่มนะครับ
เออ
มุกไม่รู้เหรอข้อนี้
มันคุ้นน่ะมันเคยได้ยินแต่ไม่ใช่ของลีกไทย
อ๋อ
เออรู้ว่าไม่ใช่ของไทย ตามยากแล้วนะ
ข้อนี้ง่ายมาก
อ่า
อ่า
ง่ายอ่ะ
ใบว่าง่ายมาก
เนี่ยอะไรง่ายๆนั่นแหละ
อ่า
อ่า
ปีศาจแดง อันไหน
อันนี้ ManU
ManU เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่า
อันดับสอง
เฮ้ยทีมดังนะแต่ทีมดังนะ
อ๋อเหรอ
อ่า
ถืออะไรอยู่อะตัวในโลโก้อะ เป็นรูปอะไร
ถือซ่อม
เสียม
ซ่อม <laughs> ถือซ่อม
ถือซ่อมถือซ่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นนะเออ
คาดเอาไว้คาดหญ้าน่ะเก็บหญ้า
อยู่ยากที่สนาม
เอาไว้ถางหญ้า
เออ
คาถาคาถา
อ๋อเหรอ
เออซ่อมอะไรวะ เออ
ข้อต่อมา กิเลนผยอง
กิเลน
ตอนไหนครับเอาแล้วมุกหนึ่ง สอง
เมืองทอง
เมืองทองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครั
เย
บเย้้
นี่ใส่เสื้อเมืองทองอยู่
เอออ๋อไม่ใช่มังกรเหรอ
เออ กิเลน
เมื่อก่อนมันมีขาด้วยเหรอ
อ๋อ
เออมีมังกรจีนไง
มังกรมีขาเหรอ
อ๋อ
อ่ะกิเลนกิเลนเป็นไงฮะกิเลนเป็นไง
กิเลนคือตัวอะไร
กิเลน ไม่รู้
กิเลนคือแบบ ที่เบียดเบียดไปอีกช่องหนึ่ง
อะไรวะ
อันนั้นมันถนน
อ่ะอันนั้นกินเลนฮะ
กิเลน
อืม
อะไรวะเกือบไม่ทัน
ข้อนี้ ยากมาก ยากมากฮะ หงแดง ตอบครับหนึ่ง
Liverpool ค่ะ
ไหนข้อไหน เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้โห อันนี้ตั้งแต่เด็กๆเลย
อ่า
โดนบังคับให้ดู
หงแดงที่จริงแล้ว โลโก้เขาไม่ใช่หงส์นะใช่ไหม
อ่าฮะ
โลโก้เขาเป็นนก
เป็นนก
อ่
อ่าใช่
ริเวอร์เบิร์ดนั่นเอง
า อ่า
แล้วว่าฉายาคนไทยตั้งก็คือหงแดงนั่นเอง
อ้าวไม่ใช่นกกระจิบเหรอครับ
ไม่ใช่นกกระจิบแล้วครับ
อ๋อไม่ใช่
เออดูสายตาด้วยดูสายตาด้วย
ดีกว่าซ่อมนะ
โอ้ย โดนแล้ววะ
อุ้ยเราไม่บูลลี่กันไม่เอาไม่เอา
เออเราไม่บูลลี่กัน
อ่า
ข้อต่อมาโอ้โหตอนนี้คะแนนสูสีมาก
เฮ้ย วะ
หมาป่ากรุงโรม
กดไว้ก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่
ไม่รู้
ห้าหมดเวลาครับ
อะไรวะ
มุกมีสิทธิ์ตอบนะครับ
โรม่า
อ้าว
ข้อสุดท้าย
เมื่อกี้ไม่เห็น
สุดท้าย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
เย้ เมื่อกี้ไม่เห็น
ใกล้เลยใกล้เลย
ทำไมถึงคิดว่าเป็นนี้
กรุงโรมไงโรม่าอยู่กรุงโรม
อ๋อกรุงโรมแล้วก็มีหมายืน
อ๋
อ่
อยู่
อ
า
โอเคโหคะแนนสูสีมาก 8-7
เท่าไหร่ละ โอ
อ่า
้ ตีตื้นแล้วว่ะ
ตีตื้นตีตื้น
น้องเบนต้องรีบนะฮะ
เฮ้ย
ข้อต่อมาสั้นๆง่ายๆเสือใต้
อ่า
อะไรวะ
หนึ่ง สอง
อันเนี้ยอันเนี้ยอัน
สาม สี่ไหนอันไหน
ไม่รู้
อันนั้น
ชี้สิชี้สิ
อันนั้น
เนี่ย
อันไหน
แต่ว่า มันก็อยู่เหนือนะแล้วไม่รู้ตอบไหมมันก็อยู่เหนือ
เชียง เชียงใหม่เชียงใหม่ เชียงใหม่
ซึ่ง มันเป็นเสืออีกแล้วแต่มันอยู่เหนือกูตอบทำไมวะ
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
อันนี้มันไม่ใช่หง
มุกมีสิทธิ์ตอบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสักครู่นะฮะใต้เชียงรายเลย
ไทย
ใต้เชียงราย
อ๋อใต้เชียงรายอ่ะ
เสือใต้ตอบเสือเชียงใหม่
อันนี้มันไม่ใช่หงไทยเว้ย
อ่า
อ่ะมุก
เสือ
คุณมุกครับ
หนึ่ง
ใต้
คุณมุกครับ
สอง
อ่า
สาม สี่
อ่ะเดาบาเยิร์นมิวนิก
บาเยิร์นมิวนิกเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอ้โหตีตื้น
คะแนนเท่าไหร่ครับ
8 เท่าแล้วครับ
8-8แล้วโอ้อธิบายหน่อยครับ
เคยได้ยินฉายานี้แต่ว่ามันลางๆมากๆก็เดา
ข้อต่อมา ม้าลาย
เอาเชี่ยมาลาย
ม้าลายครับ เห็นม้าหรือเปล่ามีม้าหรือเปล่า
มาลาย
จับเวลาแล้วนะหนึ่ง
อันนี้มันของต่างประเทศอ่ะอันเนี้ยทีมอะไรวะ
สอง สาม สี่ตอบคันนี้สุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ผิดนะครับยังไม่ถูกครับน้องเบนมีสิทธิ์ตอบ
อะไรวะ
อ่ะ เฮ้ย
จับเวลานะ
มาลาย
อะไรนะม้าลาย
หนึ่ง สอง
อันนี้ก็ได้
สามอันไหน
กูตอบอันเดิมอีกแล้วบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เป็นคำตอบที่ผิดนะครับยังไม่ถูกครับมุกมีสิทธิ์ตอบ
โอ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
ดูดีๆม้าลาย
เฮ้ยยากอ่ะอันนี้ยาก
มันมีม้าอยู่หรือเปล่า
เหรอ
หนึ่ง สอง สาม
อันนี้อันนี้อันนี้
สี่ อันไหน
อันนี้
อันไหน
ยูเวนตุสยูเวนตุส
ยูเวนตุสเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ขาวดำม้าลาย เหรอทำไมถึงเป็นอ่ะ
ไม่ใช่เขียวๆนั่นเหรอไม่ใช่เขียวๆบนขวามือเหรอ
อันนี้มันรถม้า
อ๋อ
ทำไมถึงเป็นม้าลายอ่ะ
เห็นมันเป็นลายๆเห็นเป็นสัญลักษณ์เหมือนม้าลายที่จริงเมื่อก่อนเนี่ยโลโก้เป็นอีกแบบนึงเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู
เออ
อันนี้เป็นโลโก้ใหม่ที่เขาเอามาปรับใหม่ให้มันทันสมัยมากขึ้นมินิมอลนั่นเอง
อ่า อ๋อ อ๋อให้มัน โมเดล
modern นั่นเอง ข้อต่อมานะครับ ปราสาทสายฟ้า
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ตอบถูกตอนที่ตอบสามรอบแล้วเนี่ย
บุรีรัมย์
ไหนไหน
ตอบมาสามรอบแล้ว
ต้องถูกแล้ว
มันต้องถูกสักทีว่าชี้หลายรอบแล้วบุรีรัมย์เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
มันต้องถูกแล้วมันเป็นรูปปราสาทด้วยเออ
อ่า
บุรีรัมย์มันก็มีปราสาท
พนมรุ้ง
ใช่
อ่า
นั่นเอง
อ่ะ
เหลืออีก2ข้อ
เฮ้ย
มีโอกาสเสมอเหมือนกันนะเพราะตอนนี้9
ใช่
เท่า
อ่า
ไอ้ค้างคาว
ไอ้ข้างข่าวเอออะไรวะ
เร็ว เร็ว
หนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้
สอง อันไหน
อันเนี้ย
เป็นคำสุดท้าย
เออแต่ทีมอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยอ๋อไอ้ข้างคาวอ๋ออันนี้มันค้างคาวไฟ
มันคือ
บาเลนเซีย
ก็คือทีมบาเลนเซียนะครับทีมจาก
มันเสีย
สเปน
อืม
เอาละ ข้อนี้ข้อสุดท้าย
สูดหายใจลึก
ข้อสุดท้ายนะครับ อะไรครับ กระซิบกระซาบ ถ้าเสมอเรามีข้อตัดสินไปเรื่อยๆ
ๆอ่า
อ่ะโอ้
เพราะยังไงจะต้องมีคนถูกลงโทษ
อ่า
ข้อสุดท้าย งูใหญ่ งูใหญ่ครับงูใหญ่
งูใหญ่ ปีมะโรงหรือเปล่างูใหญ่
เร็วครับเร็วครับ
โห
เร็วครับ
อันไหนวะ
อ่
<laughs> ใครกด
คุณมุกตอบครับคุณมุกตอบครับ
กดเสียงเบามาก
จับมา
หนึ่ง
อันเนี้
สอง
ยอันเนี้ย
สามอันไหนสี่
อันเนี้ย
เป็นคำตอบสุดท้าย
อืมค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอ้โห
มั่ว
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงมันไม่มีรูปงูเลยอ่ะ
มั่วอันอื่นมันก็ไม่มีงูเหมือนกันอันอื่นมันตอบไปหมดแล้ว
อ๋อ
มันคือทีมอะไร
คือทีมอินเตอร์มิลานครับ
อินเตอร์มิลานนี่ของอิตาลีป่ะ
ทีม ใช่จากอิตาลี
แล้วเอซีมิลานอ่ะ
เอซีก็อิตาลีเหมือนกันใช่
อิตาลีเหมือนกันอ๋ออยู่เมืองเดียวกัน
อยู่เมืองเดียวกันแล้วเขาใช้สนามเดียวกันด้วย
ใช่ สนามเดียวกันด้วยใช่
อ้าวจริงเหรอ อ๋อ
อ่า
จบไปแล้ว20ข้อเสมอกัน
โอ้โห
พอแล้วเอ้ย
10-10
ปรบมือตัวเองหน่อยครับ
โอ้
ว่าไม่มีใครโดนลงโทษอ่ะแย่จัง
เออแย่จังเลย
เรามีข้อตัดสิน
อ่ะ
อืม
ไม่งั้น
ไม่อยู่ในกติกา
เราต้องหาผู้แพ้ครับสำหรับเทปนี้เราเลยมี โจทย์พิเศษขึ้นมา ข้อนี้ก็คงไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ามันยังมีโลโก้เหลืออยู่ที่ยังไม่มีที่เรายังไม่ได้เอามาทายนะครับแต่ มันจะยากขึ้นกว่านั้นคือเราจะพูดชื่อฉายาโดยพูดไม่หมด จะเป็นส่วนหนึ่งของฉายาแค่นั้น
พูดหมดนี่ก็ยากแล้วนะ
ง่ายเลยถ้าพูดหมดมันจะง่ายเลยนะครับ ข้อนี้ตัดสินนะครับต้องแข่งกันนะ ข้อตัดสิน
สูดใจลึก
ฉายาที่เอามาก็คือ พญาตานี อ้าว จับเวลาครับหนึ่ง
จริงเหรอวะ
สอง สาม
ปัตตานี
สี่
ปัตตานี
อันไหนอันไหน
อันนี้
ทำไมถึงตอบอันนี้ครับ
พญาตา
ทำไมถึงตอบอันนี้
อุ้ย
ให้แก้ตัวมั่นใจป่ะ
มั่นใจไหม
น้ำใหม่ครับ
มีโอกาสเปลี่ยนนะหนึ่ง
อืม
สอง สาม
ไม่เปลี่ยนอันนี้แหละ
สี่ไม่เปลี่ยนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ทำไมถึงเป็นพญาตานี
ชื่อเต็มคือปืนใหญ่พญาตานี
อ๋อ โอ้โหอันนี้ง่าย
ง่ายอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าเก่งกันมากเลยทั้งสองคนนะเพราะว่าทำคะแนนได้โอ้โห
อืม สูสี
สูสีได้คะแนนเยอะมากข้อนี้เราต้องแบบต้องพลิกแพลงโจทย์เลยไม่งั้นมันก็จะง่าย
อ่า อืม ใช่
เพราะฉะนั้น เชิญบทลงโทษมาเลยครับ
เย้
ครับ และเมนูทำโทษก็คือ มัชเมโล่ราดน้ำผึ้ง โรยด้วยผงพริก <laughs> คิดว่าจะอร่อยไหมเมนูนี้
อืมไม่
น่าอร่อยนะ
เออ บทลงโทษของผู้แพ้ครับ
อะไรวะนะ
ให้กินอย่างน้อยหนึ่งชิ้น ถ้าพร้อมแล้ว
ครึ่งชิ้นได้ไหม
ลุย ชิ้นหนึ่งไปเลยลองกินไปเลยอย่าต่อรอง
อืม
มีจิ้มจิ้มเพิ่ม
จิ้มแล้วก็ ป้อนพี่มุก
โอ้ยไม่ใช่
เอาไม่ได้เหรอ
ฉันชนะ
รีวิวนะ
หอมไหมหอมไหม
แต่กลิ่นดี
ผม
เอ้ย
ถ้าอร่อยนี่เครียดเลยนะ ตามเข้าไป
อร่อยไหม โอ้โห
เอ้า เฮ้ย อร่อยเหรอ เป็นไงบ้างรสชาติ
กินได้กินได้
กินได้เหรอ
หอมน้ำผึ้ง
กินได้มัน น้ำผึ้งอ่ะเหมือนกินเหมือนที่จิ้มมะม่วงจิ้มอะไรสักอย่างเนี่ย
น้ำพริกน้ำปลาหวานนี่เหรอ
เออคล้ายๆมั้ง
กินครับ
จิ้มเพิ่ม
ก็อย่างน้อยหนึ่งชิ้นไง
ไม่กินแล้วเหรอไหนบอกอร่อย จบไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ทายโลโก้ฟุตบอลจากฉายาเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ได้ความรู้ใหม่
อร่อย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ที่
ลุ้นลุ้นก็ มั่วบ้างได้บ้าง
ส่วนใหญ่จะมั่วนะ
ตามภาษา
ยากต้องดูจากรูปอะไม่งั้นก็เออถ้าให้คิดแค่ชื่อทีมเนี้ยก็ไม่ได้เหมือนกัน
รูป ค่ะยังไงก็ฝากช่องเฟรนชิดของพวกเราด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบให้กด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คนไหนผิดพลาดเร็วเอง
มามา
โอ้
มากินเลย
ต้องกินด้วยเหรอ
ต้องกิน
เธอผิดพลาด
ต้องเข้าไปข้างในไหม
ไม่เตรียมตัวมา
มาเนี่ยแหละ
มา
อร่อยไหม
กินได้นะ
เมนูใหม่
เชฟเฮ่ครับอร่อยมาก
อร่อย